เรื่องมันทธาตุพระราชาเมื่อสมเด็จพระศาสดาทรงประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม ทรงปรารภภิกษุผู้มีความฝักใฝ่ใคร่จะสึกรูปหนึ่งให้เป็นต้นเหตุ แล้วจึงถามแสดงชาดกนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันความปรารถนาในกามารมณ์ยากที่จะให้เพียงพอได้เรื่องนี้นักปราชญ์ในปางก่อนผู้มีอำนาจแผ่ไปในมนุษย์และสวรรค์ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่อาจจะให้เพียงพอกับความปรารถนาในกามได้ ในต้นภัทรกัปนี้มีพระเจ้ามหา สมมุติราชพระองค์หนึ่งได้เสวยราชสมบัติเป็นบรมกษัตริย์องค์แรกในโลก พระองค์มีพระราชโอรสพระนามว่าพระเจ้าโรชราช และมีพระราชโอรสสืบพระราชสมบัติติดต่อกันดังนี้ พระเจ้าวรโรช โรชราช พระเจ้ากัลยาบดี พระเจ้าอุโปสถราช พระเจ้าวโรบท โวสถ และพระเจ้าวรุตโบสถ นี้มีพระราชโอรสพระนามว่าพระเจ้ามันดธาตุราช พระเจ้า พระเจ้ามันดธาตุนั้นได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชบริบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีฤทธิพินิหารแผ่ไปในทวีปทั้งน้อยใหญ่สี่ทวีป น้อยสองพันเป็นบริวาร แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังไม่พอพระราชประสงค์ วันหนึ่งพระองค์จึงทรงตบพระหัตถ์เบื้องซ้ายและเบื้องขวาเพื่อให้หาฝน แก้วเจ็ดประการตกลงมา ในทันใดนั้นก็มีหาฝนแก้วเจ็ดประการตกลงมาจากอากาศดาดาษไปด้วย พื้นทั่วพื้นปฐพีจึงตรัสถามหมู่อมาตย์ว่า ในที่ใดจะมีความสำราญยิ่งไปกว่านี้ อมาตย์กราบทูลว่า สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชพระพุทธเจ้าข้า พระองค์จึงเสด็จขึ้นทรงจักรแก้วพร้อมด้วยหมู่อมาตย์เสด็จ ขึ้นไปสู่ชั้นจาตุมหาราชแล้วท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ทราบ จึงพาหมู่เทพนิกรออกไปต้อนรับอย่างมโหฬารเชิญให้ผ่านสมบัติชั้นตุมหาราชอยู่ตลอดกาลนาน ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่พอพระราชประสงค์อีกจึงตรัสถามท้าวมหาราชทั้งสี่ว่าที่มีความสำราญยิ่งกว่านี้ยังมีอีกหรือไม่ ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงอาราธนาทูลว่า ยังมีอยู่อีกคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระองค์จึงทรงจักแก้วพร้อมด้วยราชบริพารบ่ายพระพักตร์สู่ดาวดึงส์เทวสถานท้าวมัคควานเทวราชผู้เป็นใหญ่ จึงพาเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายเสด็จออกไปต้อนรับแห่แหนเข้าสู่ดาวดึงส์ ส่วนขุนพลแก้วก็พาจากแก้วกับบริวารกลับสู่มนุษย์โลก แล้วท้าวมัคควานเทวราชจึงแบ่งสมบัติทิพย์ในเดวดาวดึงส์ถวายพระเจ้ามันดธาตุราชกึ่งหนึ่ง จำเดิมแต่นั้นมาพระราชาทั้งสองพระองค์คือพระเจ้ามันดธาตุกับท้าวมัคควานเทวราชได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ในดาวดึงส์สืบต่อไป กำหนดนับได้สามโกฏหกหมื่นปีในมนุษย์ท้าวมัคควานมหาราชนั้นจึงจุติ ลงมาจากชั้นดาวดึงส์มีท้าวมัคควานองค์ใหม่อุบัติขึ้นแทน โดยอุบายนี้ล่วงได้สามสิบหกชั่วพระอินทร์ซึ่งเรียกท้าวมัคควานเทวราชครั้นถึงพระอินทร์องค์ที่สามสิบเจ็ด พระเจ้ามันดธาตุจึงทรงพระราชดำริต้องการอะไรที่จะเสวยทิพยสมบัติเพียงกึ่งเท่านั้น เราจะปลงพระชนชีพท้าวมัคควานเทวราชใหม่สีนี้และเสวยสมบัติเป็นสุขแต่เราผู้เดียว ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วก็ไม่สามารถจะปลงพระชนท้าวมัคควานเทวราชได้จึงทรงเป็นทุกข์ในพระราชฤทัยทั้งชราภาพก็เบียดเบียนพระวรกายจึงพลัดตกลงจากเทวโลก สู่ราชอุทยานของพระองค์ ด้วยเหตุว่าธรรมดามนุษย์ย่อมไม่แตกกายทำลายขันธ์ในโลก แต่เมื่อถึงพระราชอุทยานแล้วก็หาเป็นอันตรายไม่ นายอุทยานจึงนำความไปกราบทูลแด่พระราชตระกูลราชตระกูลก็พากันออกมาจัดที่บรรทมถวายในพระราชอุทยาน ในขณะนั้นอมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่าบัดนี้จะให้ข้าพระบาททั้งสองทำอย่างไร พระบาท พระบาทเท้าเธอตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายจงประกาศให้มหาชนรู้ทั่วกันว่า เราได้เสวยสมบัติจักรพรรดิและทิพยสมบัติในดาวดึงส์ ในชั้นสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชและดาวดึงส์อยู่ตลอดกาลก็ยังไม่เพียงพอแก่ความปรารถนาในกามารมณ์ จึงพลัดตกลงจากเทวสถานมาอยู่ในราชอุทยาน บัดนี้ได้สวรรคตแล้วครั้นตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จ ไปตามยถากรรมของพระองค์กำหนดนับพระชนมายุของพระองค์ได้หนึ่งอสงไขย ครั้นสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงนำมาซึ่งอดีตเทศนานี้แล้วจึงตรัสว่ายาวตาจันทิมสุริยาปริหรันติ เป็นต้นสัมมาสัมพุทธสาวโกแปลว่าพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งหลาย ย่อมหมุนเวียนรอบเขาสิเนรุเปล่งรัศมีโอภาสในทิศทั้งหลาย มีประมาณเท่าใด คนและสัตว์ทั้งสิ้นที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินมีประมาณเท่านั้นล้วนเป็นทาสของพระเจ้ามันทธาตุทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้ามันทธาตุ ราชก็ยังไม่พอพระราชประสงค์ด้วยหาฝนแก้วเจ็ดประการที่ทรงบันดาลให้ตกมาเพื่อสงเคราะห์ทาสทั้งหลายของพระองค์ บัณฑิตรู้แล้วว่ากามารมณ์ทั้งหลายเป็นของมีสุขน้อยมีทุกข์มาก จึงไม่ยินดีในกามารมณ์อันเป็นทิพย์สาวกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมยินดีในธรรมเครื่องสิ้นตัณหาเท่านั้น ครั้นสมเด็จพระบรมภควันบรมศาสดาโปรดประทานพระธรรมเทศนาอย่างนี้แล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสืบต่อไปภิกษุผู้มีความกระสันอยากสึกนั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล ส่วนภิกษุทั้งหลายที่มาด้วยกันก็ได้บรรลุพระอรหัตผลตามวาสนาบารมีของตนของตน สมเด็จพระทศพลจึงทรงประชุมชาดกว่าพระเจ้ามนธาตุพระบรมจักรพรรดิในครั้งนั้นคือเราตถาคตนั่นเอง